ของหนุ่มโตโน่ภาคินค่ะ คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ที่เขาโสดมาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องสาวๆ เรื่องหัวใจมาให้เราอัปเดตกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว ล่าสุดก็ถูกจับตามองอีกแล้ว อ่านเรื่องนี้เลย รูปนี้ดูดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ สิ่งที่คนสังเกตกันเนี่ย เพราะว่านี่เป็นภาพถ่ายล่าสุดในนิตยสารนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้คนจับสังเกตว่ารอยสักที่หนุ่มโตโน่เขาเคยสักคู่กับอดีตภรรยาแตงโมภัทรธิดา จะเป็นรูปนกและข้างๆรูปนกเนี่ยจะเป็นชื่อของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าชื่อภัทรธิดาเนี่ยจะหายไป หรือว่าหนุ่มโตโน่เขาลบไปแล้วจริงๆงานนี้หนุ่มหน้าตี๋เขาก็ตอบเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ
อืม
ว่าไม่ได้ลบและไม่เคยคิดจะลบด้วยค่ะ และก็มีหลักฐานด้วยนะคะ เป็นรูปจาก อินสตาแกรม ของโตโน่นะคะ ที่ลงภาพเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ภาพจะเห็นชัดเลยว่าเห็นไหมว่ามีชื่อของภัทรธิดาอยู่นี่วงสีแดงนี้เลยนะคะ
ชอบที่มันมีวงให้เห็นด้วยนะฮะ
เออเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ภาพนิตยสารนั้นเนี่ยโตโน่เขาก็ยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้สั่งทีมงานให้รีทัชอย่างแน่นอนด้วย เพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว ตนเองก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นเลยนะคะอ่ะไปฟังพี่โตโน่เขาพูดหน่อยค่ะ
ไม่ได้ลบ ครับ ไม่ได้ไปลบ มีแต่สักเพิ่ม อืม
แต่ก็คือไม่ได้บอกทางทีมงานว่าแบบ retouch ออก
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกครับ ไม่ไปบอก ผมไม่ได้สนใจนะ ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของอะไรผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ ไม่ได้ถาม ผมไม่ได้ คือผมไม่ได้ไปให้ความสำคัญว่ามันจะมีรอยหรือไม่มีรอยนะ ผมเราไปสนใจมากกว่าว่าเอ้ยกล้ามท้องเราสวยไหมในภาพนั้น